จุดเช็คอินสำหรับคนที่เป็นสาย activity ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะตอนนี้กล้วยพาทุกคนมาที่บ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์ กิจกรรมอัดแน่นริมคลองบางมดอยู่ได้ตลอดทั้งวันไม่มีเบื่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือคายัก นั่งเรือหางยาวไฟฟ้า และที่ขาดไม่ได้เลยคือการทำงานศิลปะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีงานศิลปะให้เราเลือกทำหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น paint รูปบนก้อนหินแบบที่กล้วยทำน่ารักมากๆทำเสร็จปุ๊บก็ได้งานสวยๆกลับบ้านเลยทันที รู้สึกกลายเป็นคนใจเย็นขึ้นมาเลยค่ะ พอเราได้นั่งระบายสีนั่งทำงานศิลปะแบบนี้ ใครที่มาที่นี่นะคะ รับรองว่าหลงรักแน่นอนค่ะ แต่แค่นั้นยังไม่พอ หลังจากนั่งสบายๆรับลมเย็นๆไปกับการทำงานศิลปะแล้ว ถึงเวลาไปล่องเรือหางยาวไฟฟ้าเพื่อเยี่ยมชมชุมชนริมคลองบางมดกันบ้างค่ะ เพราะฉะนั้นต้องไปเตรียมตัวใส่อุปกรณ์ safety กันหน่อย นั่นก็คือชูชีพนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
พอใส่อุปกรณ์ safety เรียบร้อยแล้วก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาทันทีค่ะ และตอนนี้ก็ยังอยู่กับพี่โบและพี่โบก็จะพาเราไปล่องเรือหางยาวกันแล้วอ่ะเรือหางยาวที่เราได้เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นเรือหางยาวแบบไหนนะคะขออีกทีหนึง
ครับ เป็นเรือไฟฟ้า แบบ100%
100%วันนี้เราจะได้เจอกับอะไรคะพี่โบจะพาเราไปเจออะไรบ้าง
หลักๆก็จะมีงานศิลปะที่เกิดขึ้นตามคลอง
ค่ะค่ะ และตอนนี้เนี่ยเรือก็พร้อมแล้ว และที่สำคัญไกด์ของเรา
ไกด์ชีโร่ รออยู่เรียบร้อยแล้ว
ก็พร้อมแล้ว ถ้างั้นเหลือแค่เราค่ะ ขึ้นเรือกันเลยดีกว่า
<laughs> ไป
ไปเลย
ถึงเวลาลงเรือหางยาวไฟฟ้ากันแล้วค่ะ เราไปพร้อมกับเจ้าชิโร่เลย เป็นไกด์ประจำเรือนี้ไปเลยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากแนะนำมากๆ เพราะว่าตลอดสองฝั่งคลองบางมด เราจะได้เจอวิถีชีวิตชุมชนย่านนี้ ผู้คนยังออกมาขายของและยังคงใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรไปมาทั้งทางเรือและบนบก ยังได้เห็นบ้านเรือนริมน้ำอายุเก่าแก่ ร้านค้าต่างๆ และยังมีธรรมชาติที่สวยงาม สงบ มีงานศิลปะตลอดสองข้างทาง ใครที่ชอบสัมผัสวิถีชีวิต ผู้คนสายน้ำกล้วยเชื่อเลยนะคะว่าต้องชอบแน่นอนค่ะ
หลังจากที่เราเนี่ยได้ไปนั่งเรือหางยาวไฟฟ้ามาแบบเรียบร้อยแล้วโอ้โหชมวิถีชีวิตสนุกมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ทำอะไรกันต่อแล้วคะ
เราจะไปพายคายักเที่ยวสวนมะพร้าวกัน
อู้ยอันนี้น่าตื่นเต้นมากเพราะว่าพอร้อนๆไปกินน้ำมะพร้าวนี่สดชื่นแน่นอนเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่กับบ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์คือการพายเรือคายักค่ะ วันนี้กล้วยจะได้พายระยะสั้นๆ เพื่อเข้าไปในสวนมะพร้าวกัน ต้องบอกว่าเรือคายักของที่นี่สวยงามพายง่ายมากๆ และไปแบบไม่เหงาเลยนะคะ เพราะว่ามีพี่แหม่มและเจ้าชิโร่ไปด้วยกันตลอดเส้นทาง แค่นี้ก็ happy แล้วล่ะค่ะ ระหว่างทางที่พายไปก็จะได้ชมวิวสองข้างทางไปแบบช้าๆ พายไปถึงสวนมะพร้าวเลยค่ะ พอถึงจุดพักพี่แหม่มก็ได้เตรียมมะพร้าวให้กับกล้วยเรียบร้อยเฉาะมะพร้าวดื่มสดๆ หลังพายเรือมาเหนื่อยๆแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าสดชื่นมากๆค่ะ หลังจากนั้นก็พายเรือคายักกลับกัน ซึ่งการพายเรือคายักก็มีหลากหลายเส้นทางให้เราได้เลือกตามใจเราเลยนะคะ อยากเที่ยวแบบไหนอยากไปทำอะไรบ้าง ให้พี่แหม่มและพี่โบวางแผนให้เราได้เลย รับรองสนุกแน่นอน เสน่ห์ริมคลองบางมดรอให้ทุกคนได้มาสัมผัสกันทุกวันเลย ประทับใจกล้วยมากๆจริง ๆ ค่ะ
พายเรือคายักเสร็จเรียบร้อยเรียกว่าเรียกเหงื่อได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังแขนนี่กำลังดีเลยค่ะ
มาแล้วกำลังมาแล้ว
มาแล้วนะคะ แต่ที่เราไปเนี่ยมันคือแค่กี่เมตรเท่านั้นเองนะคะ
ไปกลับก็ประมาณสักอยู่ราวๆ700 เมตร แต่จริงก็เป็นส่วนเริ่มต้นจริงๆนะเราจะมีรอบที่ว่า 2.5 โล
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมสนใจหุยอยากมาพายเรือคายักอยากมาทำกิจกรรมแบบนี้บ้างเนี่ยมาได้ที่ไหนคะที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะพี่โบ
ครับเปิด Facebook พิมพ์คำว่าบ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์ ครับผม
แค่นั้นเลยแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ search ได้เลยนะคะว่าอยู่ตรงไหน
ทักข้อความมาคุยกันได้เลย อยากได้รูปแบบการท่องเที่ยวแบบไหนทำให้ได้หมดเลย
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โบแล้วก็พี่แหม่มด้วยนะคะ ที่พากล้วยเนี่ยไปชมริมคลองบางมดนะคะ ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างวันนี้ดีจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
มากันเยอะ ๆ นะ ส่วนตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ